สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมอีกครั้งนะคะ ขณะนี้เดนอยู่บริเวณ อ่า น่าจะเป็น อ่า แยกสุทธิสารเนาะ ค่ะ ก็ขอต้อนรับนะคะ เรากลับมากับบรรยากาศที่จะเห็นว่ามีผู้มาร่วมกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ อ่า นะคะ จะเห็นภาพของมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่วิ่งขึ้นมาบนสะพาน เราก็กำลังที่จะเดินทางไปกับ อ่า ริ้วขบวนนะคะ ซึ่งจุดมุ่งหมายก็น่าจะไปเป็น ไม่ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่าจะไปด้านไหน เพราะว่าตอนนี้รถติดมากเลยค่ะ อ่า ก็คือดินแดงนะคะ เรากำลังไปตรงบริเวณดินแดง ค่ะ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยเป็นรถที่เข้าริ้วขบวนหมดเลยนะคะ วันนี้มีรถจำนวนมากนะคะที่ออกมา ภาพเสียงเป็นไงไม่ทราบ ค่ะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบรรยากาศการรายงานสดณบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ขบวนทั้งหมดนะคะได้เคลื่อนมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ที่นำทีมโดย แล้วก็จะเป็นตรงราชประสงค์
คุณณัฐวุฒิ
ค่ะจะเป็นคุณณัฐวิทย์ใส่เกลือนะคะเดี๋ยวฉันให้น้องเขาช่วยดูให้ค่ะ โอเค ค่ะก็มาเกาะติดบรรยากาศกันนะคะสำหรับเป็นการรายงานสด อันนี้รถก็เริ่มเคลื่อนขบวนไปเรื่อยๆนะคะก็จะมาติดเล็กน้อยน่าจะเป็น เมื่อสักครู่มีจุดเริ่มต้นของขบวนนะคะจะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ เราคงจะต้องไปวกกลับนะคะ ค่ะรู้สึกจะมีริ้วขบวนมาอีกแล้วนะคะเป็นมอเตอร์ไซค์ เพราะช่วงเช้านะคะก็จะมีในส่วนของการ เริ่มต้นขบวนจะมีตรงไหนบ้าง
อ๋อ มีท่านผู้ชมแจ้งว่าหนูลิงบอกว่าวิ่งวนจากดอนเมือง วิ่งวนไปเท่าไหร่มันจะวนมาอีกรอบ
อ๋อ ก็คือตอนนี้เราวิ่งมาที่ดินแดงนะ
จากดินแดงก็วิ่งวน
นี่หน้าเมื่อกี้มี ต้นขบวนที่เป็นมอเตอร์ไซค์นำหน้าไป ตรงนี้รถมันอาจจะติดเล็กน้อย เดี๋ยวเราลองเช็คข่าวนิดนึงว่าเขาจะ ไปยังไงกันต่อ มีมีริ้วขบวนมอเตอร์ไซค์ออกมาอีกแล้วค่ะ คือจะออกไปด้านโน้น โหเมื่อสักครู่เราเห็นมอเตอร์ไซค์ก็เยอะแล้วนะ ทางนู้นยังมีอีกนะเนี่ย
ไปนู่นค่ะตอนนี้
เหมือนเขาจะอยู่ฝั่งด้านนู้นกันนะคะ ฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวลองดูว่ารถจะไปยังไง จะขึ้นไปดูแม้ว่าท้าย ด้านท้ายกับ ค่ะก็จะได้ยินเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวนั้นจะให้ดูด้านบนนะคะ ไม่ไหม ค่ะ ค่ะก็จะมีริ้วขบวนอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ไหนอะ ไม่เห็น ไม่เจอ ค่ะก็จะให้เห็นนะคะว่ารถออกมาเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียว
รู้แล้ว เอาไม้อันนี้ยื่นดีกว่าเราก็นั่งแล้ว
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปดินแดงนะ
ใช่
เหมือนด้านนู้นจะไม่มีรถเลยอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาปิดกั้นอะไรหรือเปล่า ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะปรับกล้องนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นกันชัดๆ
เนี่ยข้างหน้าเรานี่มันก็บ้านประยุทธ์แล้วขวามือเนี่ย
ค่ะตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงแตรนะคะดังสนั่นหวั่นไหว แล้วก็มีรถโมบายนะคะ ใหม่ใหม่ อ๋อเสียงดังมาก ค่ะตอนนี้เราเข้ามาในบรรยากาศของอ่าผู้ชุมนุมนะคะที่มี ที่มาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยค่ะ แล้วมีรถโมบายอยู่ด้านนู้น ขึ้นไปด้านนู้นนะคะจะเห็นว่ามี ไมไมลินนะ
แล้ว
ต้องขึ้นไปก่อนเอาตัวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเลยไม่ต้องเกรงใจ
ยืนเลยยืนได้ป่ะ
ยืนเลยยืนเลย โอเค
เข่าเท้านี่ดิ
ค่ะ ไม่ตัวล่ะไม่อยู่ไหน ค่ะเนี่ยค่ะจะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ
จะยืนไหมอะ เอ็นเบาะลงมาไหม เอ็นเบาะลงมาก่อนจะได้ยืน ไอ้ตรงนี้มันแคบ ไม่ได้เอ็นเบาะ โผล่หน้าขึ้นไปได้ เนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่าง นั่งบนนี้ได้ไหมล่ะ เนี่ยข้างล่างซ้ายมือเนี่ย เนี่ยข้างล่าง
อยู่ข้างๆอ่ะ
เออนั่นน่ะ
ค่ะดันดันแล้วก็
ดันมา ดันมา ได้ไหม มันจะมีสองอันนะอีกอันนึงมันจะเอ็น เออเนี่ยอ่ะอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเอออีกหน่อยนึงอ่ะดันมาอ่ะโอเค
ไม่ด้วยไม่ ค่ะเดี๋ยวพยายามจะให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ซึ่ง อย่างที่เรียนนะคะว่าตอนนี้ถนนทั้งสองฝั่งนะคะจะเต็มไป ด้วยรถที่มาร่วมขบวน รถที่ท่านเห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรถที่มาร่วมขบวนทั้งนั้นเลยค่ะ
ตรงนั้นเหรอ
อย่าต้องได้ตรงนี้แหละต้องตรงนี้ที่เดียว
จริงๆไม่ต้องโผล่เลยเนี่ยยืดไปอย่างนี้
เมื่อยสิเราก็เมื่อย นั่ง นั่ง
นี่สุกมานั่งตรงเท้า แล้วโต๊ะอ่ะแล้วนี่จะนั่งสบายเลย
ค่ะ
ลองนั่งดู ตัวเขาใหญ่ ไม่หรอกเขาหาหาจุดนั่งไม่ได้อะ ถ้าหาจุดนั่งได้ เออ เอาหัวเอาหัวออกไป เออนั่งสบายเลยทีนี้เอาโอ้โห
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน <laughs> ช่วยกัน
เออสบายเลย ปากโค้งนะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
อ่า
สบายไหมเอาเอาโทรศัพท์มาดู
เป็นไงมั่ง ค่ะ
เห็นละโอ้มะ อ่ะจับ
วันนี้รถรถแน่นมาก <laughs> รถแน่นมาก
มันบนมา สูงไปเหรอ ถ้าไม่ต่ำลงมาเหรอ
ยืนไม่ได้ใช่ไหม เพราะอะไร
ยืนแล้วมันตรงนี้มันคับไง
อ๋อ
พี่เก็บอยู่แป๊บนึงนะ
ค่ะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปบริเวณดินแดงนะคะ แล้วก็ จะมีบางส่วนนะคะ ยูเทิร์นกลับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถส่วนตัวนะคะ มากันจำนวนมากมาย แล้วก็มีผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ย ต้องบอกว่าหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ แต่ละจังหวัดก็จัดกิจกรรมกันออกไป ไม่ว่าจะเป็น เหนือใต้อีสานต้องบอกว่าจัดหมดเลยตอนนี้
มันไม่ได้ตำแหน่ง ต้องสูงขึ้น ก็เห็นแล้วแหละ
ค่ะก็จะมีรถบางส่วนนะคะ วนมาด้านโน้น มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไปเข้าดินมากองตรงนี้ไว้ทำไมเนี่ย <laughs> เกาะกลางถนนมีดินเต็มไปหมดเลย ไม่แน่ใจไปขนมาจากไหนมากองเอาไว้เต็มไปหมด
ไม่ถนัด
เนี่ยค่ะ จะมีน้องๆ จำจำนวนมอเตอร์ไซค์นี่หลายร้อยคันเลยนะคะ
ไม่ยอม
เอาไง
ไหวป่ะอ่ะเดี๋ยวจะช่วยถือ เห็นป่ะ ไอ้นี่ปรับพื้นทำอะไรนะก่อสร้าง
ใช่เป็นเป็นดินเต็มไปหมดเลย
มันเหมือนปรับพื้นทำอะไรไม่รู้ใต้ทางด่วน เหมือนตรงเลียบด่วนเห็นป่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ วนมาเพื่อที่จะ อ่าอยู่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ยืนแล้วหันหน้าไปเอออย่างที่หนูยืนนะพี่ แล้วมันเป็นแสง พวกแสงแรก ก็เปิดอันนี้ได้อีกอันนะ
ไม่ได้ ได้แค่นี้
ภาพมันไม่เห็นรถเลย ติดสะพานหรือเปล่า เออถ้าอย่างนั้น
แต่เดนพยายามที่จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศแต่ไกล แล้วก็เห็นชัดๆ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตอนนี้เราก็เกาะติดกับบรรยากาศริ้วขบวนนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าหน้าขบวนอยู่ตรงไหน เพราะว่ารถติดมากเลยค่ะ อ๋อหมายถึงตัวสอดไปไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
ตัวสอดไม่ได้ใช่ไหม โอเค แล้วนั่งยังไง น้องๆก็สนุกสนานกันนะคะ
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นั้นก็ดี มันแบบน่ารักเลย
ขณะนี้นะคะเดินกำลังร่วมกับริ้วขบวนนะคะที่จะมุ่งหน้าไป บริเวณดินแดงแล้วก็ จะมีรถนะคะจำนวนมากมายก็ค่อนข้างจะติด รถที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นรถที่เข้าร่วมริ้วขบวนหมดเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องกลับรถไปอีกด้านหนึ่ง จะมีรถโมบายนะคะได้ยินเสียงเพลง ก็เดี๋ยวรอดูว่าเอ่อถ้าเราไปถึงตรงบริเวณจุดดินแดงแล้วจะเป็นยังไง เมื่อเช้า บรรยากาศเป็นไงคะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังหน่อย ที่ราชประสงค์นะ รู้สึกน้องไปไลฟ์อยู่ที่ราชประสงค์บรรยากาศที่ราชประสงค์ ประทับใจมาก ใช่ไหม ก็เป็นจุดที่เราเคยนะคะได้ มีเหตุเกิดขึ้นเมื่อตอน สิบเก้า พฤษภาราชประสงค์ ก็เมื่อเช้าก็จะมีคนเสื้อแดงนะคะไปรวมกันอยู่ที่บริเวณนั้นจุดหนึ่งแล้วก็ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจุดหนึ่ง รถน่าจะติดพอสมควรเลย ก็จะมีสื่อบางแขนงนะคะก็จะขึ้นไปอยู่บนสะพานลอย อันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศของการขับรถวน
เป้าหมายเขาทำอะไรอะไร เป้าหมายเขาคืออะไรทำอะไร ตรงที่ไหน เสา อะไรเรื่อง แล้วตอนนี้หนูอยู่กับใคร
ด้านหน้านี้จะเป็นจุดที่ยูเทิร์นรถใช่ไหม ค่ะก็ขอกล่าวต้อนรับนะคะ ใช่ค่ะรถเยอะมากเลย เอ่ออ๋อมีชมอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ค่ะแดนก็ขออนุญาตพูดคุยทักทายเพราะว่า วันนี้ค่ะจะมีผู้ที่เขารู้สึก อ่าเจอเอ่อเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ ในเรื่องของเอ่อ โรคนะคะโควิดที่เข้ามาติดกันมากมายในกรุงเทพมหานคร จึงทำให้โดยส่วนใหญ่นะคะ ผู้ที่ออกมาเนี่ยก็สุดจะทนต้องพูดแบบนั้นนะคะ จึงได้ออกมากัน ค่ะช่วงนี้เนี่ยเราก็คงจะ ติดตามนะคะกับรถที่เข้าขบวนเพื่อที่จะไปยูเทิร์นกลับตรงดินแดง ก็ต้องบอกว่า สุดแย่ทั้งคณะนะคะแล้วก็เด็กๆก็พยายามที่จะเข้าไป บอกกล่าวก็ไม่ยอมลาออก หลายๆพรรคนะคะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังคงดื้อดึงที่จะอยู่ร่วมโดยที่ไม่ละอายแก่ใจ ตอนนี้เสียงกับภาพเป็นไงบ้างอะเจนดีไหมคะ เดี๋ยวก็เข้ามาเป็นระยะระยะนะคะเพื่อที่จะเข้ามาเกาะติดบรรยากาศ เมื่อสักครู่ตอนเริ่มต้นนะคะทุกท่านจะเห็นนะคะว่า จำนวนมอเตอร์ไซค์มากมายนะคะที่วิ่งนำหน้าซึ่งจริงๆแล้วยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ยังติดตามกันมาเรื่อยๆ โอ้มีเพลงนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราหันไปดูข้างหลังมีรถโมบายเหรอ
ไม่มีค่ะมีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
รู้สึกเสียง เสียงเพลงอยู่ตรงไหนไม่รู้
น่าจะเป็นฝั่งนู้นอ่ะเพราะฝั่งนู้นเป็นเป็นเป็นลาบหนึ่ง
อ๋อตรงโน้นเหรอคะ
ฝั่งนี้ฝั่ง
เสียงเพลงอ่ะ
อ่าเพราะว่าเป็นเป็นฝั่ง
เสียงเพลงเหมือนจะอยู่ข้างหลังเลยเนาะ ค่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงกันค่ะ
ขายน้ำส้มขวดละยี่สิบบาท
ช่วงนี้รถจะติดมากเลย อะไรไหมหยุดไหม ค่ะเดี๋ยวฉันขอยุติการไลฟ์สดนิดนึงนะคะ เพื่อจะปรับกล้องนิดนึงนะคะเพราะว่า ตอนนี้เหมือนกับว่ารถจะนิ่งนะคะยังไม่ได้ไปไหน ไกลนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เดินกลับมาใหม่นะคะ